สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของโพสต์ Facebook ของเรานะครับ จะเป็นการดูแบบย้อนหลังกันนะครับ ก็จะเป็นการดูแบบย้อนหลังแบบเลือกวันที่ดูได้กันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของตัวกรองหน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกในส่วนของตัวกรองแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ วันนี้ในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าวันนี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของการเลือกในส่วนของวันที่นะครับ ที่เราจะต้องการดูกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของวันที่เราต้องการที่จะดู กันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นในส่วนของวันนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของ วันที่เราจะต้องการดูกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ ด้านล่างนะครับ ที่เป็นขวามือที่เขียนว่าตกลงกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ แถบเมนูตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกตกลงกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอย่างหน้าของการ กำหนดวันกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า เรียบร้อย ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของถัดมาในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการดึงในส่วนของโพสต์นะครับที่เราได้ทำการเลือกไว้ที่เราจะดูนะครับ ก็จะดึงมาในหน้าโพสต์ของเรากันนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าโพสต์ก็จะเห็นว่าวันที่ที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงในโพสต์ของเราทั้งในโพสต์ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูโพสต์ในส่วนของ Facebook ย้อนหลังนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ